สวัสดีครับพบกับช่องทูวันทีวีเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ผมก็จะพานี่ครับมาดู น้ำเขียวที่ผม ทำไว้เลี้ยงไรแดงนะครับ นี่ครับ บ่อก็จะประมาณนี้นะครับเขียวเริ่มเขียวแล้วครับหลังจากทำได้ นี่วันที่2นะครับ นี่ครับพวกนี้ก็เหมือนกันนะครับผมทำใส่กะละมังด้วยนะครับ กะละมังเล็กๆนะครับ ค่อนข้างเขียวดีนะครับ นี่ครับ ค่อนข้างเขียวดีเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นบ่อใหญ่นะครับเป็น ข้างในของตู้เย็นนะครับที่เขาแกะออกไปขายนะครับนี่ครับก็ประมาณนี้ครับ ถือว่า เอาไว้ใช้งานได้ดีเลยครับสำหรับ ข้างในตู้เย็นนี่เขาแกะอย่างนี้ครับ ใครลองหาใช้กันดูนะครับดีมากเลยครับไป ขุนปลาเลี้ยงปลาลูกปลาอย่างนี้ก็โอเคครับผมก็ไปทำ ทั้งทำน้ำเขียวทั้งเลี้ยงปลานะครับวันนี้ก็มาตักตะกอนออกนะครับ มากวนน้ำนะครับตักตะกอนออกนะครับ เขียวอย่างดีนะครับผม สูตรผมก็ดูจากใน YouTube นี่เลยครับ ดูจากคนนั้นคนนี้ก็มาใช้นะครับมีผมก็ใช้อยู่3อย่างนะครับ4อย่างนะครับคือ มี ปุ๋ยยูเรียนะครับแล้วก็อาหารไก่นะครับแล้วก็ลำอ่อนนะครับลำละเอียด แล้วก็อามิแล้วก็หัวเชื้อน้ำเขียวนะครับที่ผมทำนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเขียวเริ่มเขียวแล้วนะครับ นี่ครับเขียวดีมากเลยครับบ่อนี้ ทำได้2วันเองอันนี้ขนาดใส่หัวเชื้อไม่เยอะนะครับใส่หัวเชื้อแค่หน่อยเดียวนะครับ ก็ยังเขียวขนาดนี้เลยครับ2วันเองนะครับ ก็อีกสัก2วัน3วันก็คงจะใช้ได้นะครับผมก็ไม่เร่งรีบไปใช้นะครับก็ให้เขาเขียวให้เต็มที่กันนะครับ คือตอนนี้ลูกปลาผมมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะมากวนอย่างนี้เช้าเย็นเช้าเย็นนะครับ เช้าก็ประมาณสักครั้ง2ครั้งนะครับ เย็นก็ครั้ง2ครั้งเหมือนกันนะครับก็มากวนเอาตะกอนออกนะครับ แต่รู้สึกว่าที่ผมทำใส่ บ่อไม่ใช่บ่อพูดผิดครับไอ้ถังเล็กๆหรือว่า กะละมังเล็กๆเงี้ยครับมันจะเขียวดีเป็นพิเศษเลยนะครับมันจะเขียว เข้มโหแบบ เขียวมากเลยครับเขียวแบบกว่ากะละมังใหญ่นะครับจะเขียวเร็วกว่า ก็เหมือนอย่างว่าประมาณเขาประมาณว่า อันเล็กมันก็จะเข้มข้นกว่านะ ปริมาณเนี่ยผมคือ ผมกะเอาเลยครับ ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับปริมาณเท่าไหร่อันนี้ก็ กะละมังเล็กนี้ผมก็ใส่ประมาณครึ่งช้อนนะครับอย่างละครึ่งช้อนชานะเอ้ยครึ่งไม่ใช่ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ มันก็เขียวนะครับมันก็เขียวนะครับทำแบบมั่วๆไปเลย นี่จะมีตะกอนอย่างนี้นะครับ ผมดูจากช่องคนโน้นคนนี้มาผมก็มาทำนะครับลองกะลองอะไรดูนะครับ นี่ครับ ก็เขียวได้ที่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็2 วันอันนี้ยังไม่ถึงนี่2 วันวันนี้ครับแค่วันเดียวนะครับอันนี้ เพราะบ่อใหญ่ทำ2 วันแต่อันนี้ลืมมันจะเป็นวันเดียว นี่วันที่2นะครับเช้าวันที่2คือตอนนี้ก็ถ่ายตอนเช้าอยู่นะครับถ่ายคลิปเป็นตอนเช้านะครับ ผมก็จะกวนตะกอนออกนะครับ ถือว่าเขียวดีครับ เอาให้ไรแดงกินนี่ก็ผลผลิต ออกมาดีได้ดีเลยนะครับผมผลผลิตออกมาได้ดีนะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับผมที่แรกผมคิดว่าทำน้ำเขียวนี่ทำยากนะครับ มันก็ไม่ยากนะครับถ้ามันไม่เจอฝนหรือว่าเจอโรติเฟอร์นะครับ แต่โรติเฟอร์ผมยังไม่เจอนะครับตอนนี้ ตอนที่ผมทำตอนนั้นฝนตกก็ไม่มีนะครับโรติเฟอร์หรือมันยังไม่เจอก็ยังไม่รู้นะครับ น้ำก็เขียวนะครับแต่ก็ต้องหาอะไรปิดไว้นะครับเวลาฝนตก ผมก็เอา ฝามาปิดบ้างเอาอะไรมาปิดไว้ไม่ให้โดนฝนนะครับหรือโดนก็โดนนิดๆหน่อยๆได้นะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นี่ครับ ก็มาอัปเดตประมาณนี้นะครับน้ำเขียวนะครับ โอเคครับผม แล้วก็ยังไงก็ ผมจะต่อเป็นคลิปเดียวกันนะครับคือผมจะพาไปดูที่ปลาผม เอาลงรัดไว้3 คู่นะครับเดี๋ยวยังไงผมจะตอนเอาปลาไปปล่อยลงให้เขารัดนะครับตอนนี้กำลังเทียบไว้อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ไปดูคลิปต่อไปเลยนะครับผม โอเคครับผมไปโอเคครับเรามาดูกันต่อนะครับเพราะ ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับผมก็คือ มาดู ปลาที่ผมจะเอาลงรัดนะครับผมมี2คู่นะครับผมเหมือนเดิมนะครับผม ผมก็จะมาปล่อยตัวเมียนะครับเพราะตัวผู้เขาก็ก่อวอร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ตัวผู้เขาได้ก่อวอร์ดแล้วนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่2นะครับที่ เทียบไว้นะครับก็ เย็นๆผมก็จะมาปล่อยตัวเมียนะครับนี่ครับตัวเมีย ก็เป็นแบบ multi galaxy นะครับ ตัวผู้ก็เป็น yellow multi นะครับ เหลืองๆนะครับผมก็จะเข้ากันไม่รู้จะ ลูกออกมาจะเป็นยังไงนะครับนี่ครับก็ใส่เชือกฟางนะครับไว้นี่กอวอร์ดครับ เตรียมเขาก็กอวอร์ดแล้วแหละ ก็ปล่อยตัวเมียเลยนะครับ โอเคครับก็ปล่อยตัวเมียนะครับ ปล่อยตัวเมียออกนะครับเพื่อ2บ่อนะครับที่ผมจะเอาลงรัดนะครับวันนี้ครับนี่ครับมาดูพฤติกรรมของเขาครับแต่ตัวเมียก็ตัวใหญ่นะครับไม่รู้ว่าตัวผู้จะรัดได้หรือเปล่านะครับตัวผู้ก็ ใกล้เคียงกับตัวเมียนะครับ ไข่แน่นๆนะครับตัวเมียไปสำรวจวอร์ดตัวผู้แล้วนะครับไปสำรวจวอร์ดแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะรัดนะครับเพราะเขาพร้อมแล้วนะครับ ตัวผู้ก็เริ่มผ่านตัวเมียนะครับแต่ไม่รู้ ตัวเมียจะให้รัดหรือเปล่าตัวผู้เล็กกว่านะครับ โอเคครับมาดู บ่อที่2ก่อนนะครับ บ่อที่2ก็ประมาณนี้ครับบ่อที่2บ่อที่2ก็ นี่ครับตัวเมียเป็น yellow multi นะครับตัวแดงเป็น multi galaxy นะครับส่วนตัวผู้พูดผิดครับตัวผู้ครับ ตัวเมียจะเป็นเบสเหลืองๆหน่อยนะครับผม วอร์ดเขาก็ก่อเรียบร้อยแล้วครับคู่นี้ ก็ปล่อยได้เลยนะครับ ผมก็จะเทียบปลาไว้สักวันสองวันนะครับเพื่อ ให้ปลาเขาได้คุ้นชินกันนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับบ่อนี้นะครับ ก็ช่วงนี้ก็คือมีแต่ EP เพาะปลาอย่างเดียวนะครับคือปลายังไม่โตไม่รู้จะ ทำคลิปอะไรนะครับช่วงนี้ครับก็มีแต่เพาะปลาอย่างเดียวนี่ครับ จะประมาณนี้นะครับ ตัวเมียตัวนี้ก็เป็นเบสเหลืองนะครับ นี่ครับ ตัวเมียตัวผู้ไล่กันแล้วนะครับ ไล่กันไล่กัน ก็ รอดูว่า <laughs> ลูกจะรอดเยอะหรือเปล่านะครับก็ ไม่รู้ว่ารอด เยอะหรือเปล่า ข้อพวกนี้ที่เพาะไว้ก็โอ้โหแบบ รอดน้อยมากครับคือ ไม่ค่อยจะรอดเลยนะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ รอดนี่อัตรารอดนี่คือน้อยตอน ออกมาที่แรกนี่หลักร้อยพอรอดจริงๆหลักสิบนะครับ <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับทำไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะ ทำสำเร็จนะครับผมเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับสำหรับการเพาะปลากัดของเรา เราอย่าไป ท้อครับต้องทำไปเรื่อยๆครับ จะได้ลองผิดลองถูกครับผมจะได้รู้ เป็นประสบการณ์นะครับว่าทำยังไงจึงจะลูกปลาจะรอดหรือไม่รอดนี้ครับผม โอเคครับก็ผมก็จะปิดฝาไว้นะครับ พรุ่งนี้เขาก็น่าจะรัดกันนะครับปิดฝาไว้ สำหรับตัวนี้ก็ปิดฝาไว้นะครับ ปิดฝาไว้เลยนี่ครับ หาอะไรทับไว้หน่อยนึง บ่อนี้ที่เอานี่ก็มาดูนะครับแอบดูก่อนเป็น อะไรนะ เอเลี่ยนนะครับ ข้อก่อนที่ผมว่ามันรัดแล้วแต่มันยังไม่รัดนะครับ นี่ก็ยังไม่รัดเหมือนเดิมครับมีวอร์ดอยู่แต่ยังไม่รัดเหมือนเดิมนะครับมีวอร์ดครับ ตัวเมียก็ยังมีไข่อยู่นะครับเนี่ยตัวเมีย ยังมองไม่เห็นไข่เขาเลยนะครับ ไม่รู้เขารัดกันหรือยัง ก็ไม่เป็นไรครับก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละครับปล่อยไว้ก่อน ถ้าไม่ยังไม่รัดก็คือจะ ขุนใหม่นะครับก็จะขุนใหม่ ก็จะรอขุนใหม่ดีกว่า เพื่อการ ชัวร์ ในการเพาะนะครับ นี่ตัวผู้กับตัวเมียเขาก็ยัง พานกันอยู่นะครับยังแสดงว่ายังไม่ไข่ผมก็ปล่อยได้2 วันแล้วนะครับผมสำหรับคู่นี้ ไม่เป็นไรครับก็ปิดไว้เหมือนเดิม ปิดไว้ ปิดไว้ปิดไว้โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละมั้งครับก็ไม่มีอะไรอัปเดตแล้ว ลูกนี้ก็ เดี๋ยวก็รอตอนโตดีกว่าอัปเดตให้ดูนะครับเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากท่านผู้ชมนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ